สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวทางเรือ มาดูกันว่าจะไปเกาะไหน
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Quantico Base นะคะ เป็นเบสของทหารเรือ
This island is really for sale.
You are at Epperson Avenue. I think it might still be for sale.
เกาะนี้นะคะเขาประกาศขายถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ
Whoa, look at that. Whoa, look at all the animals.
เบสทหารเรือตรงนี้นะคะ เพิ่งรู้ว่าเขามีเครื่องบินของประธานาธิบดีเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำจะตื้น ช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ครอบครัว ขับเรือมาจอดแล้วก็ให้เด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ สามารถตกปลาได้ด้วยนะคะ
วันธรรมดานะคะ ไม่ค่อยมีคน คนส่วนใหญ่จะออกมา นั่งเรือเล่นกันนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเข้าไปในเมืองแล้วไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
Tired
I'm not doing it.
Tired of that
เอาวะสวยมากเลยนะคะ ใครมีเรือเนาะมาตกปลา ปลาที่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ ขับเรือผ่าน กระโดดตัวเท่าขาเลยอะช่วงนี้คนส่วนใหญ่ก็จะซื้อเรือมา เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเขาจะไม่ค่อยเข้าเมืองกันเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะออกนอกเมือง บรรยากาศต่างประเทศเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะส่วนใหญ่เรือก็จะเป็นของครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะ ถ้าเกิดใหญ่มากมันก็เขาก็จะออกไปไกลได้ คนส่วนใหญ่ก็จะมีเรือประมาณเนี้ย เป็นเรือส่วนตัวของใครของมัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เที่ยวเรือวันนี้ บรรยากาศต่างประเทศนี่เหมือนบ้านนอกของเรามากนะคะ เขาอยู่กันเงียบๆ คนไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ เขาก็จะออกตรงไหนที่มีคนแออัด เขาก็จะย้ายออกไปแล้วก็มาอยู่แบบเป็นธรรมชาติ ดู สวยมาก อยู่แบบสุขสบาย
Fish jumping everywhere.
Oh my god, there was one jumping over there.
Ooh, the what jumping?
เด็กบอกว่าปลาเยอะมากมาตอด ด้วย
Honey, you got your dinner.
That looks yummy. <laughs>